เกาะเกร็ดถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดนนทบุรี แต่ตอนนี้ถูกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อเข้าท่วมสูงกว่า1เมตร20 เซนติเมตรวัดจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนอย่างหนัก วันนี้ทีมข่าวระวังภัยได้ลงสำรวจชุมชนภายในเกาะเกร็ดแห่งนี้ครับ ขณะนี้ครับผมได้นั่งอยู่บนเรือของทางอบต.เกาะเกร็ดนะครับ ซึ่งกำลังจะมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านมุสลิมครับคลองโต๊ะดำที่อยู่ในหมู่3อยู่ในตำบลเกาะเกร็ดนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามชาวบ้านดูครับว่าตอนนี้เนี่ยสภาพความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไร และต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ จากการสอบถามชาวบ้านได้บอกกับผมครับว่า ขณะนี้น้ำได้เข้าท่วมทุกบ้านที่ติดอยู่กับแม่น้ำและอยู่ตรงจุดที่ไม่มีคันกั้นน้ำเพราะจังหวัดนนทบุรีได้มีนโยบายไม่ให้มีการสร้างคันกั้นน้ำถาวร เนื่องจากจะบดบังทัศนียภาพของเกาะแห่งนี้ และตรงจุดนี้ทางชาวบ้านยังบอกอีกว่า เป็นเหมือนความเคยชินสำหรับคนที่นี่ ที่น้ำจะเข้ามาท่วมบ้านเรือนของตนเองเป็นประจำหากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังโชคดีที่ตอนนี้โรงเรียนได้ปิดการเรียนการสอนแล้วเพราะไม่เช่นนั้นคงจะต้องลำบากมากกว่าที่เป็นอยู่
ก็มันชินไปแล้วค่ะ <laughs> แต่นี่ก็ยังไงอะหนูไม่รู้พูดไม่เป็นก็มันชินแล้วมันท่วมจนชินแล้วอะไรเงี้ย แต่นี่มันก็มีความเดือดร้อนว่ามันต่ำด้วยบ้านเราต่ำกว่าใครอะไรเงี้ยใช่แต่ว่ามันอาศัยว่ามันมีสองชั้นแต่ของข้างล่างบางอย่างก็ปล่อยจมก็มีทิ้งก็มีอะไรเงี้ยมันคือว่ารับไม่ไหวเนี่ยเนาะ มันก็ ไม่พูดเป็น
ที่ผ่านมาเนี่ยขนาดไหนได้น้ำ
ปีที่ผ่านมาก็ขนาดนี้ปีที่แล้วก็ขนาดเนี้ยแต่ว่าถ้าว่าเราจะดีดหรือจะอะไรมันแพงหลายแสนเราก็ต้องยอมจมไปอะไรเงี้ยใช่
ลำบาก
แต่สุขาไม่มีเลยที่บ้านลำบากจริงนะสุขาก็ดีนะหนูแล้วสุขามาตั้งตรงนี้สักอันนึงก็ดีเนาะเพราะพอทางเนี้ยเต็มหมดเลยนะไม่มีท่วมกันหมด
เดือด
จมทางชั้นหลังโน้นน่ะหลังโน้นน่ะน้ำแค่หัวเข่าน่ะของฉันข้างในอะ ก็ยกพื้นอยู่ แล้วอยู่คนเดียวด้วยแฟนก็ไม่มีเขาหรอก
ครับ
อยู่คนเดียว
แล้วเราอยู่กันยังไงตอนนี้ ลำบากมาก
ฉันน่ะนะ ก็ลำบากมากแล้วคนเดียวด้วย ข้าวบางวันก็ไม่ได้หุงหรอก ก็กินเข้าไปกินอะไรแล้วก็แล้วกัน <laughs> อยากให้มันลดแต่วันนี้สาว่าน้อยนะ น้อยหน่อยว่าอย่างน้อยก็ยังแค่หัวเข่าในบ้านน่ะนะยังจมอยู่
ที่ผ่านมาเนี่ยท่วมนี้หนักเลยหรือครั้งนี้หนักสุด
หนักค่ะ หนักหน่อย
หนักกว่าที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
จ้ะ ปีที่แล้วมันไม่ถึงหัวเข่านี่ปีนี้ถึงหัวเข่าเลย
นายเสกสรรสุขทองกำนันตำบลเกาะเกร็ดบอกว่าตอนนี้ภายในตัวเกาะมีปริมาณน้ำที่ท่วมอยู่ถึง 80% ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่จะนำโต๊ะเก้าอี้มาต่อกันเพื่อนำสิ่งของที่มีค่ามาวางให้พ้นน้ำและชาวบ้านที่นี่มีความเดือดร้อนไม่ต่างจากที่อื่นที่ถูกน้ำท่วมสูงเช่นกันแตกต่างกันตรงที่ชาวบ้านที่นี่ถูกน้ำท่วมบ่อยจนรู้ว่าจะต้องมีการเตรียมรับมือกับน้ำที่จะมาได้อย่างไร
ทั้ง7หมู่บ้านเนี่ยประมาณ 80% ที่เดือดร้อนจริงๆเลยนะครับ 20% นี่หมายถึงว่าคือชั้นเขายังมีชั้นบนที่เขายังสามารถ ยังที่เป็นที่พักที่กินได้ใช่ไหมส่วนที่อยู่บ้านชั้นเดียวเนี่ยเขาต้องต่อแบบต่อไม้ต่อโต๊ะอะไรขึ้นมา
ครับ
ตามภาษาของเขาแหละคือชีวิตเดิมๆก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะปกติตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ เจอมาก็อย่างนี้ตลอด
ครับ
นะคือว่าทางชาวบ้านเนี่ยคือหนึ่งเขาชินแล้วชินกับเรื่องน้ำเรื่องน้ำเขาไม่กลัวหรอกถึงเวลาก็ถึงเวลาขึ้นก็คือขึ้น ปัจจุบันเนี้ย ถึงเวลารถเข้ารถ
มันเหมือนเป็นความเคยชินไหมชาวบ้านที่นี่
ความเคยชินครับคือถามว่าจะ พรวดพลาดเหมือนต่างจังหวัดไหมไม่ใช่เพราะที่นี่เขาจะรู้เลยว่า ปีปกติหน้าน้ำเนี่ยคือเดือนนี้เดือนตุลานี่คือหน้าน้ำเพราะ ปีนี้มาก่อน1 เดือนนะครับแล้วก็เลยก็ บางคนก็ได้เตรียมตัว เขาเตรียมตัวอยู่แล้วว่าวันนี้น้ำมาละวันนี้ขึ้นกี่เซนกี่เซนคือจะเสียงตามสายจะให้ชาวบ้านรู้เขาสามารถจะพยุงตัวของเขาเองว่าวันนี้ต้องเสริมอะไรแล้วอันนี้ต้องเสริมอะไรทำนองนี้ครับ
ทีมข่าวยังได้ลงสำรวจด้วยเรือของทางอบต.เกาะเกร็ดโดยรอบพบว่าแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างหมู่บ้านองอ่างหมู่7ซึ่งอยู่ติดกับวัดปรมัยยิกาวาสระดับน้ำท่วมสูงถึง1เมตร20เซนติเมตรและบางจุดที่เป็นที่ต่ำน้ำจะสูงถึง1เมตร80เซนติเมตรต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกทางเดียวเท่านั้น และขณะนี้สุขาลอยน้ำยังเป็นที่ต้องการของประชาชนเป็นอย่างมากรวมทั้งสิ่งอุปโภคบริโภคต่างๆซึ่งตอนนี้หากประชาชนที่สนใจจะบริจาคสิ่งของช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นี้สามารถติดต่อได้ที่อบต.เกาะเกร็ดที่เบอร์โทรศัพท์ 02-583-9544 และสามารถติดต่อได้โดยตรงกับทางกำนันตำบลปากเกร็ดที่เบอร์โทรศัพท์ 083-134-2135 จุดที่ผมนั่งอยู่ครับคือคันกั้นน้ำโดยรอบของวัดปรมัยยิกาวาสครับซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของเจดีย์เอียงครับจากการสอบถามชาวบ้านและทางกำนันตำบลเกาะเกร็ดครับได้บอกกับผมว่าตอนนี้ชาวบ้านยังขาดแคลนอาหารและเครื่องดื่มรวมไปถึงสะพานที่เอาไว้เชื่อมต่อภายในชุมชนของตนเองครับและหากปริมาณน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นจะทำให้น้ำเนี่ยครับล้นท่วมคันกั้นน้ำที่ผมนั่งอยู่และอาจทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในเกาะเกร็ดต้องอพยพออกมาเพราะไม่เช่นนั้นครับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้ท่วมบ้านเรือนจนมองไม่เห็นครับชาคิดสิทธิ์น้อยถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วทีมข่าวระวังภัยรายงาน